สวัสดีครับ เรียนรู้นอกห้องเรียนกับครูเอกชัยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำการทำหัวเชื้อเห็ดโคนนะครับ หรือว่าเห็ดปลวกนะ นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักเจ้าปลวกนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนสำคัญในการทำ จุลินทรีย์เจ้าปลวกนะครับนี่เรามาดูนะครับว่าลักษณะของ เจ้าปลวกเป็นยังไงนะครับ เห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกนะครับ เป็นเห็ดธรรมชาตินะ ซึ่งหากินค่อนข้าง หากินได้ยากนะครับแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ กิโลละ 200 ถึง 300 บาทนะครับ ทีนี้เราก็มาทำ เรามาเลี้ยงเห็ดโคนเห็ดปลวกเพาะกินเองดีกว่านะครับ หรือว่าถ้ามีมากก็เอาไปขายได้ราคานะครับ นี่นะครับลักษณะของเจ้าปลวกนะ ลักษณะของเจ้าปลวกสังเกตดูขาวๆนะครับ ก็จะมีสปอร์นะครับ ข้างในรังเขาก็จะมีทหารนะครับเห็นไหมปลวกทหารตัวแดงๆนะครับ แล้วก็มี ปลวกขาวๆก็เรียกว่าปลวกงานนะครับ มีหน้าที่ทำงานซ่อมแซมรังอาหารนะครับ ส่วนทหาร ที่เป็นตัวแดงๆนะครับ ก็จะมี ไว้ป้องกันนะครับวางป้องกันศัตรูนะครับ ที่จะมาทำลายปลวกเขาทำลายนางพญาปลวกหรือว่าแม่ปลวก นะครับ นี่ก็คือเจ้าปลวกที่เราได้มานะครับ ซึ่งเจ้าปลวกนี่จะเป็นลักษณะของ ดินนิ่มๆนะครับ ดินนิ่มๆนะ เราสามารถที่จะ นำเจ้าปลวกนะครับมาทำเป็น หัวเชื้อนะครับ ไว้ปลูกเห็ดปลวกหรือว่าเห็ดโคนได้นะครับ นะ จากการที่เราไปขุดมาเมื่อกี้นะครับ เราก็ได้มา ไม่ต้องขุดทั้งรังก็ได้นะครับ ขุดมาสักที่พอใช้ นี่ผมขุดมาประมาณ 1 กิโลนะครับ ขุดมาประมาณ 1 กิโล เดี๋ยวเราก็จะนำไปผสมกับส่วนต่างๆนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ในการทำ เชื้อจุลินทรีย์เจ้าปลวกนะครับก็จะมี เจ้าปลวก นะ มีเจ้าปลวกสังเกตดูนะครับ มีสปอร์ นะ สีขาวๆอยู่เต็มเลยนะครับ แล้วก็ ข้าวสวย นะข้าวสวยหรือว่าข้าวเย็นนะครับ5 ขีด น้ำตาลทรายแดง 5 ขีด แล้วก็ ถังน้ำนะครับเดี๋ยวไว้ผสมส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็มีน้ำฝนนะครับน้ำฝนน้ำเปล่าน้ำฝนนะ พยายามหลีกเลี่ยงน้ำประปานะครับเพราะว่าน้ำประปาเนี่ยมีคลอรีนนะครับอาจจะไปทำให้ จะไปฆ่า จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับว่าสิ่งมีชีวิตในจาวปลวกได้นะครับ เราก็ใช้น้ำ จากธรรมชาติน้ำฝนนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูวิธีการผสมส่วนต่างๆนะครับ วิธีการผสมส่วนต่างๆนะครับในการทำจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับว่า มีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับเรามาดูกันเลยครับ เราก็นะครับขั้นแรกนะ ขยี้นะครับจาวปลวกนะขยี้จาวปลวกให้ละเอียดเลยนะครับ ขยี้จาวปลวกเราใช้1กิโลนะครับ ส่วนผสมก็จาวปลวก1กิโล นะครับแล้วก็ ผสมกับ ข้าวเจ้านะครับเราก็เอาข้าวเจ้ามา5ขีดนะ ก็ผสมกับข้าวเจ้านะแล้วก็ขยี้ให้เข้ากันนะครับ ขยี้ข้าวเจ้ากับจาวปลวกให้เข้ากันก่อนนะครับ ลักษณะการ ทำหัวเชื้อเห็ดโคนนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แค่เราไปเอานะครับ จาวปลวกนะครับในต่อไปนะครับเป็นการใส่ น้ำตาลทรายแดงนะครับ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป5ขีดนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับคลุกเคล้ากันให้เข้ากันนะครับ เมื่อเข้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำไป หมักนะครับในถังนะครับหมักไว้ในถัง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ต่อไปนะครับก็นำไป ใส่ถังน้ำหมักไว้นะครับ ใส่ นี่เป็นนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับที่เรา คลุกเคล้ากันแล้วนะครับเราก็ ใส่ถังน้ำนะครับแล้วก็ใส่น้ำประมาณสัก พอจมจาวปลวกนะครับพอจมจาวปลวกนะ ไม่ต้องใส่มากเกินนะครับ นะเราก็จะหมักไว้ประมาณสัก3วันก่อนนะครับ หมักหัวเชื้อไว้สัก3วันก่อนนะ ใส่น้ำพอจมนะครับพอจมนะ หมักไว้3วันนะครับเดี๋ยวหลัง3วันแล้วเราค่อยมาดูกันนะครับว่า เชื้อจะเดินยังไงบ้างนะครับ แล้วหลัง3วันเราก็มาเจอกันครับ หลังจาก3วันนะครับ ผ่านไปนะครับวันนี้ก็ครบวันที่3นะครับจากการหมักไว้นะ เรามาดูกันนะครับว่า หัวเชื้อนะครับที่เราหมักไว้นะครับ จะเดินเต็มที่หรือยังนะครับ เรามาเปิดดูกันเลยครับ โอ้ข้างในนะครับสังเกตว่ามีสปอร์นะครับแล้วก็มีเส้นใย นะครับเต็มเลยนะ ซึ่งแสดงว่านะครับหัวเชื้อที่เราหมักไว้3วันนะครับ เดินเต็มที่แล้วนะครับ พร้อมที่จะนำไป ทำเป็นส่วนขยายได้แล้วนะครับ นะ สังเกตดูนะครับมีเส้นใยสีขาวๆนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นสปอร์นะครับของ หัวเชื้อนะครับ เดินเต็มที่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะนำไปผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำเปล่านะครับผสมน้ำฝนนะครับเพื่อเป็นส่วนขยายนะแล้วก็เราก็จะ นำไป หมักไว้อีกประมาณสัก7วันนะครับ จากเมื่อกี้นะครับที่เรา ได้หัวเชื้อมาแล้วนะครับเราก็นำมาเป็นส่วนขยายนะครับ โดยเราจะใส่น้ำฝนนะครับ ลงไปประมาณ 3-5 ลิตรนะครับ นี้เราก็จะ ใส่น้ำฝนนะครับ 3-5 ลิตรเพื่อเป็นส่วนขยายหัวเชื้อนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ หมักไว้อีกนะครับหมักไว้อีกประมาณ7วันนะครับนะ หมักไว้7วัน นะครับ เราก็สามารถที่จะนำ หัวเชื้อส่วนขยายเนี้ยนะครับไปใช้นะครับไปใช้ได้เลยนะครับ ใส่น้ำนะครับใส่น้ำสัก 3-5 ลิตรนะครับ สังเกตดูนะครับข้างในเนี่ย จะมีสปอร์นะครับมีเส้นใยนะแล้วก็มีฟองเต็มเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราได้รับกลิ่นนะครับได้รับกลิ่นเนี่ยกลิ่นนะครับของ ส่วนผสมนะครับที่เราหมักเนี่ยไม่ว่าจะเป็น จาวปลวก นะครับข้าวสวย น้ำตาลทรายแดงนั้นนะครับ ก็จะมีกลิ่นหอมคล้ายๆกับสาโทนะครับ ทีนี้น้ำตาลทรายแดงกับข้าวสวยนะครับ ก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ ทำให้เจริญเติบโตนะครับ เราก็ คนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากัน พอคนไว้เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ปิดฝานะครับ แล้วก็ หมักไว้อีกนะครับ7วันนะครับ เดี๋ยวจะปิดฝาหมักไว้นะครับ7วัน แล้วหลังจาก7วันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับ ว่าหัวเชื้อเนี่ยนะครับเขาก็พร้อมที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวหลังจาก7วันนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ ว่าหัวเชื้อเดินยังไงบ้างนะครับ
หลังจากที่เราหมักหัวเชื้อจุลินทรีย์เจ้าปลวกมานะครับ ด้วยเวลา 7 วันนะครับ ทีนี้ เรามาดูกันนะครับว่า ข้างในนะครับเชื้อจะเดินไปยังไงบ้างนะครับ เป็นไงครับข้างในนะครับถือว่า ใช้ได้แล้วนะครับ เพราะว่า มีฝ้านะครับ เดิน เต็มที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นหัวเชื้อนะครับที่เรา หมักไว้ 7 วันนะครับ สังเกตก็จะมีฝ้าขึ้นนะครับ เราก็เอาไม้มาคนๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราเอาเฉพาะน้ำไปใช้นะครับ แล้วในส่วนที่เป็น กากนะครับ เราก็จะใส่น้ำตาลนะครับ ให้อาหารไว้ เหมือนเดิมแล้วก็หมักไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือหมักไว้ 3 วันนะครับ แล้วก็ให้อาหารก็คือน้ำตาลนะครับ เราคนๆนะครับ คนๆนะเดี๋ยวต่อไปเราก็ กรองนะครับ เราก็จะมากรอง กรองเอาเฉพาะน้ำไปใช้นะครับ ส่วนที่เหลือตรงนี้นะครับ เราก็จะ นำมา หมักไว้เหมือนเดิมนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับ แล้วก็ใส่ข้าวสวยนะครับ หมักไว้ 3 วัน เมื่อเราได้น้ำนะครับ จุลินทรีย์ชาวปลวกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะ นำไปใช้นะครับ เราก็จะใส่ในขวด น้ำ600 ลิตรนะครับ นี่นะครับ ขวดน้ำขนาด600 ซีซีนะครับ เดี๋ยวเวลาเราไปผสมเราก็ผสม ในอัตราส่วนน้ำใส่ ขวด จุลินทรีย์ชาวปลวก 1 ขวดเล็กนะครับ600 ซีซีใส่ที่ใน ใส่ผสมกับน้ำเปล่าน้ำฝนนะครับ 3-5 ลิตรนะครับ อันนี้เป็นจุลินทรีย์นะครับชาวปลวกนะครับหรือว่า หัวเชื้อเห็ดโคนนะครับหรือว่าเห็ดปลวกนะครับ หลังจากที่เราทำการหมักไว้7 วันนะครับเราก็ กรองนะครับ เอาเฉพาะน้ำมานะครับแล้วส่วนที่เหลือนะครับ <coughs> ส่วนที่เหลือเราก็จะ นี่ครับ ส่วนที่เหลือเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะครับ เพื่อ ให้อาหารนะครับ ให้อาหารจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้อีก 3 วันนะครับ เท่ากับว่าเราเริ่มต้นเลี้ยงใหม่นะครับ แล้วก็ปิดฝาตั้งไว้นะครับ ทีนี้ อันนี้จุลินทรีย์ชาวปลวกนะครับว่าหัวเชื้อเห็ดโคนนะครับ600 ซีซีนะครับเราก็จะผสมน้ำนะครับน้ำฝน ประมาณ 3-5 ลิตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็พาไป รดนะครับตรงที่ ชื้นๆนะครับ ตรงที่ร่มๆนะครับ เราไปรดกันเลยครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะมา รดนะครับที่ ตรงใต้ต้นไม้ใหญ่นี้นะครับ นะครับ สภาพ พื้นที่น่าจะ ใช้ได้นะครับเพราะว่ามีความร่ม แล้วก็มี ใบไม้ทับถมนะครับ มีใบไม้ทับถมอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ประมาณ 6 เดือนนะครับ 6 เดือน ถึงว่า 12 เดือนนะครับเราก็ค่อยมาดู นะครับรดได้ชุ่มเลยนะครับ ก็เลยครับ เราก็รด หัวเชื้อเห็ดโคนนะครับ ตรงนี้นะครับ น้ำชุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมารดอีกที่นึงนะครับก็คือที่ ขุดจอมปลวกไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ก็คือเนี่ยเมื่อกี้ขุดไว้แล้วนะครับต่อมาเราก็รดใส่เลยเลยครับ นะครับ รดหัวเชื้อนะครับ จุลินทรีย์จอมปลวกใส่อย่างนี้เลยครับผม รดแถวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะรด อะไรก็เลยนะครับ วิธีทำจอมปลวกเทียมสำหรับบ้านไกลนะครับที่บริเวณบ้านไม่มีจอมปลวกนะครับแต่ว่าอยากที่จะมีเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกไว้รับประทานนะครับ ก็มีวิธีการสร้าง จอมปลวกเทียมไว้นะครับ วิธีสร้างก็คือขุดหลุมลึกประมาณ20เซนนะครับขนาดกว้าง1เมตรคูณ1เมตรนะครับแล้วก็อุปกรณ์นะครับ ที่จะใช้นะครับก็คือ นี่ครับ ปูด้วย มูลสัตว์นะครับหรือว่าขี้งัวนะครับมูลสัตว์ แล้วก็ ขี้เลื่อยนะครับขี้เลื่อย ส่วนในส่วนผสมของ หัวเชื้อเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกนะครับใช้ หัวเชื้อขนาดขวดเล็ก600 ซีซีนะครับ ก็ใส่ลงไปผสมกับน้ำประมาณ 3-5 ลิตรนะครับ แล้วผสมกันนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะ ลงมือทำกันเลยนะครับ อันแรกนะครับ เราก็เอา มูลสัตว์นะครับ เอามูลสัตว์โรยไปเลยครับ มูลสัตว์โรยไปนะครับ ต่อมานะครับก็เอา ขี้เลื่อยนะครับเอาขี้เลื่อยมาใส่เลยครับ ขี้เลื่อยมาใส่เลยครับ ปูขี้เลื่อย นะครับ ปูขี้เลื่อย ต่อไปนะครับ ถ้าเรามี เศษไม้นะครับเอาเศษไม้ลงมาเลยครับ สร้างรังปลวกนะครับ เศษไม้ กระดาษครับ กระดาษ และทีนี้นะครับเราก็ถมด้วย ดินปลวกนะครับที่ขุดจากจอมปลวกนะครับ นี่คือดินปลวกนะครับ ที่ไปขุดมาจากจอมปลวกเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ ถมเลยครับ ต่อไปนะครับเราก็เอาหัวเชื้อเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกนะครับ ขวดเล็ก600 ซีซีนะครับใส่ลงผสมกับน้ำ 3-5 ลิตรนะครับ รดให้รดเลยครับ รดให้ชุ่มเลยครับ
หลังจากที่เราได้ทำตามขั้นตอนที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะ มาดูผลนะครับ หลังจากนี้ประมาณ 6 เดือนนะครับ เราก็จะมาดูว่า เห็ดโคนนะครับ หรือว่าเห็ดปลวกนะครับ จะ ขึ้นมามากน้อยแค่ไหนนะครับ คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้